สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ Oaker ก็มีคอมเมนต์ของแฟนชาวเวียดนามมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับทีม Sport Center จะมีการลงแข่งกับวานกิฟแบงค์นะครับในวอลเลย์บอลชิงแชมป์สโมสรโลก บอกได้เลยว่ากระแสตอนนี้นะครับแฟนๆชาวเวียดนามเขาหมายมั่นปั้นมือกับเกมนัดนี้ไว้มาก ถึงแม้ว่าเขาจะขาดตัวหลักไปหลายตัวนะครับ โดยเฉพาะโฟทีทานที่ทานทุยนะครับที่ไม่สามารถมาเล่นในรายการนี้ได้ แต่ต้องบอกเลยว่าคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะหวังเล็กๆเหมือนกันนะครับในการที่จะเล่นกับวานกิฟแบงค์ให้ดีที่สุดนะครับรวมถึงพวกเขานะครับบอกว่าสื่อของทางต่างประเทศนะครับได้มีการเสียดายที่โฟทีทานที่ทานทุยนะครับไม่ได้มาเล่นในรายการนี้นะครับและเนื้อหาใจความทั้งหมดจะเป็นอย่างไรคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนนะครับและก็ยังมี cover V League ที่โอ๊กจะมา preview ให้เพื่อนได้รับชมรับฟังด้วยนะครับซึ่งวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเลสปาร์คกับไฮพาร์นะครับซึ่งต้องบอกว่าทั้ง2ทีมเนี้ยผลงานเนี่ยช่วงหลังๆอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับการมาเจอกันในครั้งนี้โอ๊กมองว่าน่าจะเป็นอะไรที่สนุกพอสมควรนะเพราะทั้ง2ทีมเนี่ยต้องการที่จะได้แต้มนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรทีมเลสปาร์คของเมกาวาตีจะเป็นอย่างไรทีมไฮพาร์คของโมเมจะเป็นอย่างไร Oaker วันนี้มา preview เพื่อนได้รับชมรับฟังกันนะครับและเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับไปเริ่มกันที่เรื่องของเวียดนามกันก่อนเลยครับแน่นอนครับวันนี้นะครับเวลาบ่ายโมงตรงนะครับทีม Sport Center ของเวียดนามนะครับจะเจอกับทีมวานกิฟแบงค์นะครับซึ่งเป็นทีมจากตุรกีนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าซูเปอร์สตาร์ของวานกิฟแบงค์เนี่ยเต็มทีมเลยครับและแน่นอนนะครับ Sport Center ตอนนี้ไม่มีทานทิทานทุยนะครับต้องบอกเลยว่าเรื่องการโจมตีเนี่ยเบาลงไปเยอะแน่นอนครับการเจอกันในวันนี้ preview กันตามตรงพูดกันตามตรงครับ Sport Center สู้ลำบากแน่ๆครับถึงแม้ว่าจะเป็นแชมป์เอเชียก็ตามนะครับแต่ว่าต้องยอมรับกันตรงๆว่าทานทีทานทุยหรือ 4T นะครับเป็นคนที่สำคัญกับทีม Sport Center จริงๆการที่พวกเขาไม่มี 4T นะครับทำให้ศักยภาพในการโจมตีเนี่ยก็ดูลดน้อยถอยลงไปอย่างชัดเจนนะครับรวมถึงการที่พวกเขายังไม่ค่อยมีประสบการณ์ในระดับนานาชาตินะครับทำให้เกมนัดนี้เนี่ยโอ๊กมองว่าน่าจะลำบากพอสมควรคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าเกมนานาชาติในเรื่องของการชิงแชมป์เอเชียในเรื่องของการเล่นเอเชียนเกมเนี่ยซีเกมก็พอมีอยู่บ้างแต่ว่าพอไปเจอกับทีมยุโรปแบบนี้นะครับผู้เล่นจากเวียดนามเนี่ยอาจจะไม่คุ้นชินอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับอย่างที่พวกเราเห็นกันนะครับการที่เวียดนามเจอกับฝรั่งเศสเนี่ยพวกเขาก็พ่ายแพ้ไปซึ่งตรงนี้โอ๊กมองว่าเป็นสิ่งที่นักกีฬาเวียดนามจะต้องเก็บประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดครับโอกาสที่จะได้เล่นกับทีมระดับโลกแบบนี้คือสิ่งที่มันต้องเก็บเกี่ยวเลยครับประสบการณ์ไม่มากก็น้อยจะแพ้ชนะไม่เป็นไรขอให้เล่นกันอย่างเต็มที่โอ๊กเชื่อว่านักกีฬาเวียดนามได้ประโยชน์จากตรงนี้แน่นอนครับทีครับเราก็ไปดูทางสื่อของต่างประเทศนะครับโดยทางเวียดนามเนี่ยเขาก็ลงว่าสื่อทางต่างประเทศเนี่ยเขาก็เสียดายนะครับที่ 4T ทานทีทานทุยนะครับไม่ได้มาร่วมเล่นในรายการนี้นะครับโดยเขาบอกว่า 4T เนี่ยเป็นคนที่มีรูปร่างที่ดีนะครับสูงถึง 193 เซนติเมตรและเขาคิดว่าถ้า 4T มาเนี่ยการจะทำให้แมตช์ทัวร์นาเมนต์เนี้ยมันน่าสนใจมากขึ้นเนี่ยพวกเขาก็อยากจับตาที่จะดูนะครับพอ 4T ไม่มาเนี่ยพวกเขาก็รู้สึกเสียดายเล็กๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทางเวียดนามเนี่ยเขาลงมานะว่าสื่อต่างประเทศเนี่ยเขามองแบบนี้นะครับรวมถึงครับพวกเขาก็ยังบอกอีกนะครับว่ามีคอมเมนต์ของแฟนๆชาวตุรกีเนี่ยบอกด้วยว่าอยากเห็น 4T เล่นในรายการแบบนี้อยากเห็นว่าเขาจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนในรายการแบบนี้นะครับแหมนี่ก็เป็นสิ่งที่ทางด้านของเวียดนามเนี่ยเขาได้ลงไว้นะครับว่าสื่อต่างประเทศมีมุมมองกับ 4T อย่างไรนะครับซึ่งคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามเนี่ยโอ้โหก็ happy กันเลยเพื่อนๆในการที่มีชาวต่างชาตินะครับมาชื่นชมนักกีฬาของเขาวันนี้เข้าใจได้นะครับ feeling ก็เหมือนคนไทยแหละที่ก็ happy นะเวลาใครมาชื่นชมบุ๋มบิ๋มชื่นชมเพียวๆชื่นชมบีมชื่นชมใครหลายๆคนแบบนี้นะครับก็เข้าใจได้รวมถึงครับคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามครับก่อนเกมก็มีมาฝากด้วยนะครับโดยโอ๊กจะสรุปให้กันแล้วกันนะครับเพื่อนๆโดยคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามนะครับเขาพูดประมาณว่าเขาเนี่ยก็อยากที่จะทำให้เต็มที่แหละในการที่เจอกับวานกิฟแบงค์นะครับถึงแม้ว่าจะไม่มี 4T ก็ตามแต่พวกเขาก็ยอมรับว่าต่อให้มี 4T เนี่ยมันก็สู้ทีมวานกิฟแบงค์ลำบากจริงๆเพราะว่าทีมวานกิฟนะครับอุดมไปด้วยนักกีฬาที่มีคุณภาพและนักกีฬาระดับโลกนะครับแต่ว่าพวกเขาก็จะทำให้เต็มที่นะครับและพวกเขาก็บอกว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้มาให้ได้มากที่สุดแค่ได้ไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วนะครับก็เรียกว่าปลุกความฮึกเหิมไปในตัวในระดับหนึ่งเลยนะครับและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามที่ยกนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าวันนี้นะครับบ่ายโมงตรง Oaker จัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของการบรรยายนะทีม Sport Center เจอกับวานกิฟแบงค์นะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับตั้งแต่บ่ายโมงไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ run ต่อไปโอ๊กเชื่อว่าน่าจะจบไม่เกินประมาณบ่าย3นะครับเราก็พักกันสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวสักประมาณ5โมงเย็นนะครับเรามาดูกันต่อในโคโววีลีกนะครับทีมไฮพาร์ทของโมเมครับจะเจอกับเลสปาร์คของเมกาวาตีครับต้องบอกเลยว่าดูเดือดอย่างแน่นอนอ่ะพูดมาถึงขั้นนี้แล้วเราก็ preview กันเลยแล้วกันครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับของทีมไฮพาร์ทและเลสปาร์คเนี่ยอันดับอยู่ใกล้กันเลยนะครับโดยทางด้านของเลสปาร์คเนี่ยอยู่อันดับที่5ไฮพาร์ทอยู่อันดับที่6นะครับโดยคะแนนตอนนี้ครับเลสปาร์คมี20คะแนนนะครับไฮพาร์ทมีอยู่12คะแนนว่ากันตามตรงนะครับเกมเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ารูปเกมไฮพาร์ทดูอาจจะเป็นรองนะครับเพราะว่าผลงานเนี่ยแพ้รวดมานะครับส่วนทางด้านของเลสปาร์คเนี่ยพวกเขาสามารถชนะ AI Paper มาได้ในนัดล่าสุดนะแต่ว่า Head to Head ที่เจอกันครั้งล่าสุดนะครับกลับกลายเป็นทางด้านของ High Pass ครับที่สามารถเอาชนะเลสปาร์คไปได้3-2 เซตนะครับแล้วการเจอกันในฤดูกาลนี้เนี่ยเจอกันมา2รอบแล้วนะครับเป็นไฮพาร์ทเอาชนะไปได้ทั้ง2รอบเลยเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะแพ้ทางกันพอสมควรนะครับแต่ว่าสิ่งที่โอ๊กมองว่าไฮพาร์ทจะต้องปรับปรุงและก็เคาะซ้ายเคาะขวาให้เร็วที่สุดนั่นก็คือระบบวิธีการเล่นครับคือโค้ชเนี่ยโอ๊กว่าอาจจะยังมีความลังเลอยู่นะครับว่าจะเอาใครลงเป็นตัวจริงดีเพราะว่ามีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นกันอยู่ตลอดเวลาเลยครับเหมือนระบบเนี่ยอาจจะยังไม่นิ่งสักเท่าไหร่คืออาจจะตรงนี้ไม่ดีเปลี่ยนคนนี้มาคนนี้เสียตรงนี้ไปซ่อมตรงนู้นคืออาจจะ ยังงงๆในเรื่องของระบบกันอยู่ครับแต่ว่าการมาเจอเลสปาร์คในครั้งนี้โอ๊กมองว่ามุมแรกเลยนะอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ไฮพาร์ทดึงความมั่นใจกลับมาครับถ้าสามารถเอาชนะเลสปาร์คได้เพราะว่าชนะมาแล้วไง2แมตช์ในการเจอกันในฤดูกาลนี้เพราะฉะนั้นครับในเรื่องของสภาพจิตใจเนี่ยโอ๊กว่าไม่แย่แล้วนักกีฬาไฮพาร์ทเนี่ยน่าจะไม่กลัวเพราะว่าชนะมาแล้วอย่างที่2ครับอันนี้กลับกันครับถ้าเกิดแพ้เลสปาร์คขึ้นมาเนี่ยสภาพทีมของไฮพาร์ทโอ๊กว่าน่าจะเหนื่อยอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเจอทีมที่ชนะมา2นัดแล้วแต่นัดนี้กลับมาแพ้เนี่ยสภาพจิตใจนักกีฬาโอ๊กว่าน่าจะน่าเป็นห่วงพอสมควรนะครับส่วนโมเมของเรานะครับโอ๊กว่าน่าจะได้รับโอกาสในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะในมุมมองของโอ๊กนะครับเพราะว่าอย่างเกมที่แล้วเนี่ยมีการอาจจะเปลี่ยนโมเมออกก็จริงแต่ว่ารูปเกมก็ไม่ได้ดีขึ้นหมายความว่าคนที่เล่นไม่ดีเนี่ยมันไม่ใช่โมเมหรือว่าใครคนใดคนหนึ่งเพื่อนๆคือไม่อาจจะไม่ได้ดีไปทั้งทีมเลยอ่ะตอนนี้สภาพจิตใจสภาพ ฟอร์มการเล่นของทีมไฮพาร์ทเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงพอสมควรครับเอาเป็นว่ายังไงเราก็ให้กำลังใจโมเมครับเพียงขอแค่ให้โค้ชให้โอกาสโมเมโอ๊กเชื่อว่าโมเมจะทำผลงานได้ดีอย่างแน่นอนครับเหมือนเกมก่อนหน้านี้จริงๆโมเมก็ทำผลงานมาได้ดีจนกระทั่งได้ MVP และอีกหลายๆเกมเลยครับโอ๊กอยากให้โค้ชให้โอกาสโมเมหน่อยโอ๊กเชื่อว่าให้ลงเล่นไปให้เครื่องมันร้อนเครื่องดีเซลอะใช้เวลานิดนึงโอ๊กเชื่อว่าโมเมเล่นได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนทีมเลสปาร์คครับผลงานจริงๆของเลสปาร์คเนี่ยก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเพียงแต่ว่าพวกเขาเจอกับทางด้าน AI Paper นะครับแล้วก็ชนะไป2นัดนะครับมีเกมคั่นเกมหนึ่งก็คือการเจอ IBK ในนัดก่อนสุดท้ายเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาก็แพ้ IBK นะครับแต่ว่าผลงานการเจอทีมอื่นๆครับก่อนหน้านี้ก็แพ้มาซะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเลสปาร์คว่าผลงานก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับแล้ววันนี้เจอทีมที่เขาเรียกว่าเป็นงูเหลือมกับเชือกกล้วยนะเหมือนกับว่าจะแพ้ทางไฮพาร์นะครับเกมวันนี้เพราะฉะนั้นนกมองว่าสู้ได้ไฮพาร์ทน่าจะสู้ได้เพียงแต่ว่าอันดับแรกเลยนะดึงสภาพจิตใจกลับมานะครับกลับมาเล่นในฟอร์มเดิมก่อนโอ๊กเชื่อว่าไฮพาร์ทน่าจะสู้กับเลสปาร์คได้ลุ้นถึงชนะได้เลยนะครับในเกมวันนี้ซึ่งเดี๋ยววันนี้ครับสักประมาณ 4:45 โอ๊กจะเข้ารายการมาพูดคุยกับเพื่อนๆก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจเข้ามาเชียร์โมเมด้วยกันนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ